จากคนกลัวขายของออนไลน์ ยอมแพ้เกือบจะเลิกขาย วันนี้ยอดขายเกือบแสนทำยังไง ไปรับชมกันครับผม
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Q Unbox กันในช่อง Myqch กันอีกเช่นเคยนะครับผมและแล้ววันนี้นะครับก็มียอดขายนะครับของในเดือนที่แล้วเนี่ยของพี่หนึ่งท่านนะครับ จะเอามาอวดให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันนะครับผมนะฮะว่าเขาเนี่ยไม่เคยขายของออนไลน์เลยนะครับ อยากขายออนไลน์ เริ่มขายออนไลน์แรกๆเขาเป็นยังไงเขารู้สึกยังไงเขาขายได้ไหมเขาขายดีไหมจนวันนี้ครับเขามียอดขายนะครับเป็นอันดับที่สองของกลุ่มนั่นเองนะครับไม่รวมยอดของผมนะครับโอเคนะครับผมตรงนี้เนี่ยผมก็ต้องบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่าพี่ท่านนี้เนี่ยถ้าทุกคนได้เห็นแชทแล้วเนี่ยจะรู้เลยว่าเขาเริ่มจากศูนย์จริงๆแล้วก็หลายๆปัญหาที่ทุกคนเจอกันแล้วก็ยอมแพ้ท้อไปแพ้ไปไม่เลิกขายนู่นนั่นนี่ไปอ่ะคุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้ผมว่าคุณผู้ชมจะเห็นทางออกแน่นอนครับอืมโอเคไหมวันนี้เนี่ยผมก็ได้เตรียมสามคำถามไว้นะครับในการถามเขาว่าเขาจะมีวิธีการรับมือเหตุการณ์ไหนเขาขายที่ไหนขายยังไงแชร์ยังไงให้กับคุณผู้ชมได้ฟังสำหรับมือใหม่สมควรดูคลิปนี้อย่างยิ่งเลยครับคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับคนนั้นก็คือพี่เอนั่นเองนะครับผมคือพี่เอเนี่ยเขาเป็นน้องสาวนะครับน้องสาวแท้ๆของพี่อ๋อยนะฮะซึ่งผมบอกแล้วว่าทีมงานสายนี้เนี่ยเขาเรียกทีมงานคุณภาพขายกันเก่งทุกคนนะครับผมแล้วขายเก่งไม่พอทัศนคติเขาบวกกันทุกคนบวกขากันทุกคนครับเยี่ยมสุดยอดมากนะครับเดี๋ยวผมให้ทุกคนได้ดูแชทว่าเขาเริ่มจากศูนย์จริงไหมนะครับแล้วเขามีวันนี้เขาขายยอดได้ขนาดเนี้ยได้ยังไงนะครับผมส่วนตัวพี่เอเนี่ยเขาขายยอดในเดือนที่แล้วนะครับไป เจ็ดหมื่น บาทผมพูดตรงว่าเยอะมากเลยนะครับเพราะว่าของที่พี่เอเขาขายเนี่ยสองร้อย สามร้อย เจ็ดร้อย เยอะๆเนี่ยผมก็เห็นแค่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันห้าร้อย นี่น่าจะไม่เกินนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับคือสองร้อยไปถึง เจ็ดหมื่น เนี่ยคุณคิดดูดิตั้งกี่ชิ้นน่ะโอ้โหเป็นสามร้อยชิ้นได้เลยนะฮะคิดดูว่าจะขนาดไหนแล้วค่าคอมเขาได้กลับไปเท่าไหร่จะขนาดไหนครับคุณผู้ชมจากคนที่ไม่เคยขายของออนไลน์แล้วขายได้สามร้อยกว่าชิ้นยอด เจ็ดหมื่น กว่าบาทโอ้โหสุดยอดสุดยอดเลยนะฮะไปเราไปดูคลิปเขากันนะครับเออแล้วผมจะบอกอีกอีกอย่างนึงก็คือเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเขาปิดยอดวันเดียวหมื่นกว่าบาทโอ้โหนี่คือเริ่มต้นนะครับผมของพี่เอนะครับจิราวรรณของเรานั่นเองนะครับผมเริ่มขายออนไลน์ทักหาผมวันแรกนะครับวันที่สามกันยายนที่ผ่านมาก็อุ้ยสามเดือนประมาณสามเดือนนะครับสามเดือนกันยาตุลาพฤศจิกาสามเดือนเท่านั้นเองนะครับผมก็ขายของออนไลน์ได้แบบขายดิบขายดีขายยอดวันละหมื่นครับเดือนนึงก็สามแสนแล้วอ่ะ นะฮะนี่ครับเขาก็ทักมาหาผมเห็นไหมค่ะคือเหมือนจะนานนะครับรูปนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยตอนนี้ผมไม่ได้ทำไปแล้วนะครับเพราะว่ามันซ้ำซากจำเจทำไปมันก็เหมือนคนอื่นพอเราเหมือนคนอื่นมันจะมีคำว่าคู่แข่งนะคู่แข่งก็เยอะผมก็เลยไม่ได้ทำไปแล้วนะครับเปลี่ยนเป็นแบบอื่นแทนนะครับผมนี่เห็นไหมผมก็ทักนะครับก็ใช้วิธีแต่งรูปอย่างนี้นะครับแล้วก็ตอนแรกเนี่ยเขาเข้ามา Marketplace เขาถูกบล็อกนะครับหลายๆคนอาจจะเคยขายบน Marketplace แล้วทีนี้ Marketplace เนี่ยพอมีคนเข้าไปขายมากขึ้นนะครับกฎก็จะเยอะขึ้นพอกฎเยอะขึ้นเนี่ยสินค้าที่เราเคยลงขายไปมันก็ผิดกฎนะครับละเมิดกฎทำให้เราโดนแบนได้นะครับคือแต่ก่อนเนี่ย Marketplace ผมพูดตรงว่าขายง่ายกว่านี้เยอะเลยนะแต่แต่ปัจจุบันเนี่ยคนเข้ามาขายเยอะนะครับมันเป็นตลาดตลาดหนึ่งที่ขายของได้ขายของดีก็ต้องเข้าใจนิดนึงว่ามันอาจจะต้องมีกฎที่เยอะขึ้นนะครับแล้วก็วิธีเดิมๆอาจจะใช้ไม่ได้เสมอไปแล้วนั่นเองนะครับผมอันนี้เดี๋ยวเราเข้ามาว่ากันคลิป Marketplace จะหนักจะเต็มกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมอ่ะตรงนี้นะฮะผมก็สอนวิธีการแต่งรูปเขาไปนะครับผมอันนี้นะครับก็สอนวิธีลง Marketplace พี่ก็จะถามว่าอ่าตรงนี้ทำยังไงแอดบัญชีธนาคารยังไงเห็นไหมครับมีการตามงานกันตลอดครับผมผมชอบนะผมโอเคนะครับกับคนในทีมแบบนี้ผมโอเคมากเพราะว่าผมรู้สึกว่าเขา active อยู่ตลอดเวลาทำให้ผมรู้สึก active ไปด้วยว่าเฮ้ยพอเราบอกเขาไปเขาเกิดการเปลี่ยนแปลงพัฒนาปุ๊บพัฒนาปุ๊บเขาขายได้ขายดีเขาขายได้เขามียอดผมก็โอเคแล้วผมไม่ได้ไม่ได้แบบเฮ้ยพี่อะไรอย่างนั้นอย่างนี้แต่คือผมไม่อยากบังคับใครใครอยากทำคือทำนะครับใครอยากทำแล้วติดปัญหาอะไรมาหาผมเนี่ยผมยินดีที่จะช่วยเสมอแล้วก็ช่วยอย่างเต็มที่อยู่แล้วนะครับเพราะว่าทั้งวันเนี่ยคุณผู้ชมลองคิดดูนะผมอะมีคนทักมาใหม่นะครับจาก YouTube เนี่ยวันละประมาณยี่สิบคนแล้วเวลาคนใหม่เขาทักมาเนี่ยก็จะมีแบบคำถามค่อนข้างเยอะนะครับเยอะหลายแบบหลายรูปแบบเลยนะครับผมกว่าจะตึ๊บตึ๊บตึ๊บกว่าจะเสร็จนะครับแล้วก็คนเก่าที่เพิ่งเริ่มเข้ามาใหม่มองไหมที่เกิดคนเก่าที่แบบมาอยู่นานแล้วเนี่ยเขาจะโฟล์เขาจะเก่งแล้วนะฮะแต่คนเก่าเพิ่งเริ่มเข้ามาใหม่เนี่ยเออเขาก็ยังมีแบบติดปัญหานู่นนั่นนี่บ้างเออปิดการขายไม่ได้ลูกค้านู่นนั่นนี่ก็จะมีทักมาคือวันวันนึงเนี่ยผมตอบแชทแทบจะยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับคุณผู้ชมนะฮะคือเมื่อวานเนี่ยมีพี่คนหนึ่งทักมาหาผมตอนตีห้าผมยังตอบเลยแล้วผมก็ต้องตื่นมาเร็วที่สุดนะครับก็ประมาณสักสิบโมงเนี่ยผมก็ต้องตื่นมาอาบน้ำเตรียมตอบแชทแล้วนะครับเพราะว่าแชทแตกมากนะครับคุณผู้ชมอ่ะแต่ผมยินดีครับยินดีที่จะให้ความรู้นะครับยินดีที่จะให้ความรู้แบ่งปันความรู้ให้ให้ทุกคนมีรายได้ผมก็โอเคแหละครับอันนี้ก็จะเกี่ยวกับพวกการทำสินค้านะครับต่างๆอันนี้วิธีการใส่ใส่ที่อยู่ลูกค้านะครับก็ผ่านไปเร็วๆเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวโดนลูกค้าเขาเล่นนะฮะไม่ได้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 นะครับมันผิดนะครับมันผิดมันผิดโอเคนะฮะผมไปไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเลยครับเห็นไหมผมคุยกันบ่อยครับคุยกันต่อเนื่องคุยกันถี่มากนะครับผมเพราะว่าพี่เขาก็ ลืมเลยยังกระเตรียมกันมา Youpik โทรหานะฮะแต่ไม่มีอะไรครับก็ประเมินคะแนนความพึงพอใจนะอ่ะนะครับก็ไปเรื่อยๆเลยครับไปเรื่อยๆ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 แต่ผมพูดตรงครับทีมงานของสายพี่อ๋อยเนี่ยสุดยอดจริงๆนะครับขายกันเก่งจริงๆน่าจะให้กำลังใจกันดีมากด้วยนะครับผมแล้วก็คิดบวกทำแง่บวกไม่เป็นไรเราทำใหม่ไม่เป็นไรเราทำใหม่โอเคผมไม่ห่วงผมชอบผมยิ่งให้โอ้โหผมแบบสุดยอดอะทีมงานทีมนี้สุดยอดมากแล้วผมจะบอกอีกหนึ่งท่านเนี่ยที่ติดอันดับท็อปของของทีมผมเนี่ยก็ทีมงานพี่อ๋อยที่คุณจะได้ได้ยินเนี่ยคุณจะได้ได้ฟังประสบการณ์ที่เขามาแชร์เนี่ยก็ทีมงานของพี่อ๋อยเหมือนกันนะครับก็รอเตรียมดูกันได้เลยนะครับผมโอเคนี่เดี๋ยวผมเลื่อนไปที่ข้อความเลยดีกว่านี่ล่าสุดก็โอเคนี่นะครับผมผมก็ได้ถามเขาไปเมื่อตั้งแต่วันอังคารนะวันอังคารที่สามเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับผมจริงๆเนี่ยผมก็อยากลงคลิปให้เร็วกว่านี้นะครับแต่ช่วง ตั้งแต่เจ็ด แปด เก้า สิบจนไปถึงวันนี้วันที่สิบเอ็ดที่ผมอัดคลิปเนี่ยครับแล้วก็ลงให้วันนี้เลยเนี่ยคนทักผมมาเยอะแบบ ผมไม่ไหวอ่ะคือ เยอะเยอะเยอะมากเยอะแบบโอ้โห คือด้วยโปรโมชั่นด้วยอะไรหลายๆอย่างนี่แหละครับมันทำให้คนก็เลยทักเข้ามาเยอะมากจนผมแบบเฮ้ยบางทีเราอาจจะตอบคนเดียวไม่ไหวแล้วตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมโอเคนั่นแหละครับผมก็เลยทำให้คลิปตรงนี้มาช้าลงนะครับแต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชมก็ยังได้ความรู้นะครับแล้วก็ประสบการณ์ตรงจากพี่เอนะครับอย่างเต็มที่นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมข้อแรกเนี่ยผมถามเขาไปว่าพี่ขายที่ไหนเป็นหลักครับ
สวัสดีค่ะ ขายในตลาด market นะคะ เป็นหลัก
อืม Marketplace เป็นหลักนะครับคุณผู้ชมนะฮะใครขาย Marketplace อยู่ นะครับผมก็เตรียมตัวนะครับผมสองนะครับพี่มีเคล็ดลับอะไรที่ใช้ครับผมทำไมพี่ถึงขายดีขนาดนี้โอ้โห
ตอนแรกขายไม่ได้เลยนะคะ แต่พอศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าว่าสินค้านี้เป็นแบบไหนยังไง แล้วก็เข้าไปดูรายละเอียดหลายๆอย่างแต่ละตัวคือทุกตัวก่อนที่จะเอาออกมาขายก็คือ ต้องดูก่อนว่า สินค้าตรงตามปกไหมที่รายละเอียืดข้างใน
อ ม
แล้วก็คือต้องมีรายละเอียดชัดเจนมากกว่าที่เราเมื่อก่อนนะคือแชร์แชร์แบบไม่รู้เรื่อง แต่ว่าพอ อยากจะขายตัวนี้ก็คือเข้าไปศึกษาก่อนว่า สินค้าตัวนี้มีรายละเอียดเยอะพอไหมที่จะอธิบายให้ลูกค้าฟังได้นะคะ ค่ะ แล้วก็ราคาเท่าไรค่าส่งเท่าไร
อืมราคาค่าส่งครับ
ตามจริงนะคะ เพราะว่า ถ้าราคาที่เราค่าส่งเยอะเกินลูกค้าก็จะไม่เอาก็เลยเอาตามจริงเลยนะคะ
อื
แล้วก็เรื่องกี่วัน
ม
ถึงนะคะ ก็จากไทยหรือต่างประเทศเนี่ยนะคะสำคัญเลย เพราะว่าลูกค้าบางคนที่ไม่ยอมรับสินค้า เพราะว่าสินค้ามาจากต่างประเทศมันนานเกินช้าจริงๆนะคะค่ะ
อื ม คือเคล็ดลับนะครับเขาก็บอกว่าตรงตอนแรกเนี่ยขายไม่ได้เลยนะครับที่เอาแบบโพสต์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 แต่จริงๆเคล็ดลับของเขานะครับก็คือ เราต้องศึกษาสินค้าที่เรานำไปขายก่อนนะครับ อันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะผมว่าผมพูดหลายคลิปนะครับผมบอกแล้วว่าเวลาเราจะขายอะไรเราขายจากสิ่งที่ชอบพอเราเริ่มจากสิ่งที่เราชอบนะครับเราจะรู้สึกว่าเราศึกษามาแล้วเรามีความสุขเราได้ขายเราได้ใช้เราได้เรียนรู้จากมันบางคนเขาชอบมือถือชอบสายชาร์จชอบแกดเจิตชอบต้นไม้ชอบโอ้โหอะไรหลายอย่างใน Youpik มันมีขายได้ตั้งแต่ผักผลไม้จนไปถึง คอนโดนะครับปัจจุบันนี้ Youpik ขายรถขายคอนโดก็ยังได้ถ้าเกิดคุณชอบศึกษาเรื่องนั้นอย่างเงี้ยเวลาลูกค้าถามมานะครับคุณก็สามารถตอบเขาได้แล้วก็การที่เราศึกษาข้อมูลในตัวสินค้าดีๆเนี่ยทำให้มันเกิดอีกข้อหนึ่งที่ไม่ผิดพลาดก็คือสิ่งที่ หลายๆคนเจอที่เป็น dropship ก็คือสินค้าไม่ตรงปกการที่เราศึกษารายละเอียดสินค้าอย่างดีอะครับผมทำให้เราไม่โดนข้อนี้ไปด้วยนั่นเองนะครับผมก็คือสมมุติร้อยละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสินค้าตรงปกแน่นอนอาจจะมีผิดพลาดบ้างนิดนึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ตรงปกเนื่องจากอาจจะเป็นเพราะร้านค้าเขาใส่ของมาแบบให้เลือกหลายแบบจนเกินไปนะครับจนทำให้ร้านค้างงว่าลูกค้าสั่งอะไรกันมากันแน่อะไรเงี้ยประมาณนี้มันอาจจะเป็นไปได้ครับมันเป็นไปได้นะครับแต่แน่ๆแหละถ้าเกิดคุณศึกษาข้อมูลนะครับผมคุณจะขายได้นะครับผมแล้วก็สินค้าคำว่าสินค้าไม่ตรงปกเนี่ย แทบจะปัดออกไปได้เลยนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ตรงปกแน่นอนนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการจัดส่งขนส่งที่ไหนอะไรเงี้ยก็ต้องอธิบายลูกค้าให้ชัดเจนนะครับว่าขนส่งมาจากไทยรอกี่วันต่างประเทศกี่วันนั่นเองนะครับผมไปต่อมาครับในข้อสุดท้ายของเรานะครับฝากอะไรถึงนักขายมือใหม่บ้างครับผม
อยากจะบอกว่าตอนแรกท้อเพราะว่ากลัว
อืม
สินค้าไม่ตรงปกทั้งระบบ แต่ตอนนี้ไม่กลัวแล้วเพราะว่าการขายของ ออนไลน์นะคะ มีวิธีแก้ค่อยๆแก้
อืม
ทุกอย่างนะคะ แค่เราตั้งใจที่จะขาย แล้วก็ข้อมูลในการขายต้องชัดเจน กับลูกค้า ไม่ว่าคุณจะขายอะไรตอนขายตอนไหนก็ได้นะคะ คือมันขายได้ทุกอย่าง ตอนไหนเราก็ขายได้แค่ ตอบกับลูกค้าชัดเจนนะคะ อยากให้ทุกคนอย่าท้อ ตอนแรกคือท้อมากๆใน ขาย Youpik กะจะเลิกแล้วด้วยซ้ำแต่ว่าตอนนี้ไม่ไม่เคยท้อเลยคือว่า ทุกอย่างมันต้องแก้ได้ แค่เราตั้งใจค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืมสุดยอด เยี่ยมมากสุดยอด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  นี่ถ้าเกิดใครท้อนะครับท้อถอยในการขายออนไลน์เนี่ยฟังคลิปนี้ ใครๆเขาก็เคยท้อเหมือนกันครับแต่แค่เราไม่ยอมแพ้นั่นเองนะครับผมก็คือแรกๆเนี่ยเข้ามาผมพูดตรงว่าแอป Youpik เนี่ยในในเมื่อสองเดือนที่แล้วนะครับ ของแม่งไม่ตรงปกเยอะมาก เยอะแบบโอ้โหน่าปวดหัวครับคุณผู้ชมเยอะแบบเยอะจริงๆนะครับแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยเขาก็พยายามคลีนออกมาแล้วเหลือประมาณสัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเป็นสินค้าที่ตรงปกไปหมดแล้วนะครับผมแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับผมที่พี่เอเขาบอกนะครับก็คือเวลาเราขายออนไลน์ครับเราไม่ต้องกลัว ขายไปเลยครับคือขายไปเลยมันแก้ไขได้ครับทุกอย่างมันสามารถแก้ไขได้นะครับเราขายไปเลยไม่ต้องกลัวขายได้ขายดีขายไปเลยผมจะพูดกับคนในทีมผมบ่อยครั้งนะครับว่าขายได้ขายไปเลยพี่ขายได้ขายไปเลยถ้าเกิดมันผิดพลาดอะไรเราค่อยมาแก้กันทีหลังได้ไม่เป็นไรเราได้เรียนรู้พี่อันนี้เราก็ได้เรียนรู้อะเฮ้ยเวลาถ้าเกิดเราผิดพลาดใช่ไหมส่งของคืนส่งยังไงคุยกับลูกค้ายังไงดีลกับลูกค้ายังไงเป็นยังไงไม่เป็นไรพี่ขายไปเลยขายไปเลยขายเต็มที่ถ้าผิดพลาดเราค่อยมาแก้ด้วยกัน นะครับขายไปเลยถ้าเราตั้งใจเราทำได้อยู่แล้วผมผมพูดตรงนะสำหรับใครที่ท้ออยู่ได้ฟังคลิปเสียงเมื่อกี้ผมว่าโอเคมากผมว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ว่าจะทำ Youpik หรือขายออนไลน์ก็ตามมีท้อครับแต่เราแค่อย่าถอยครับคุณผู้ชมใครๆก็ท้อได้แต่เราแค่อย่าถอยทุกอย่างมันมีทางออกนะครับถ้าเราตั้งใจก็สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นคลิปดีๆนะครับประสบการณ์ตรงจากพี่เอนั่นเองนะครับผมก็ขอเสียงตบมือ และอย่าลืมกระทืบไลค์คลิปนี้ให้กันเยอะๆนะครับกระทืบไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ไปถึงพี่เอนั่นเองนะครับผมเผื่อเขาได้ดูคลิปนี้แล้วเห็นเราช่วยกันกดไลค์กดแชร์อะไร เราช่วยกันกดไลค์กดแชร์เขาก็เลยจะได้มีพลังนะครับให้เราแบบว่ามาเรียนรู้เกี่ยวกับเขาอีกนะครับว่าเขามีเทคนิคอะไรดีๆเนี่ยผมก็จะมาแชร์ให้กับคุณผู้ชมได้ฟังเป็นไงเราไม่ได้ขายได้คนเดียวนะครับทุกคนก็ขายได้เหมือนกันเห็นไหมการยิ่งให้ยิ่งได้ครับยิ่งให้ยิ่งได้ฉะนั้นแล้วครับวันนี้ถ้าเกิดปุ่มไลค์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดไลค์ครับปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆก็อย่าลืมกดแชร์นั่นเองนะครับผมและวันนี้นะครับก็เป็นวันที่สิบเอ็ดนะครับในวันที่ผมลงคลิปวันนี้ผมจะบอกว่า Youpiker เนี่ยก็จะมีโปรกันอีกเช่นเคยนะครับในรอบที่แล้วเนี่ยก่อนที่เราจะเป็น Youpiker ได้เนี่ยเราก็ต้องเสียถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าใช่ไหมแต่วันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบสองนี้นะครับถ้าเกิดใครอยากร่วมสายกับพี่เอนะครับผม รหัสพี่เอจะอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็ซื้อสินค้า Youpik Choice แค่เพียงสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองครับถูกกว่านี้ไม่อีกแล้วนะครับแล้วก็ยังสามารถใช้คูปองลดเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับลดเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับผมก็เราไปเก็บคูปองนะครับช็อปวันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดแล้วก็ไปซื้อสินค้า Youpik Choice ได้เลยครับผมเข้าทีมสายงานพี่เอก็ใส่รหัสนะครับใส่รหัสคำเชิญของพี่เอจะอยู่ด้านล่างเลยครับแล้วก็ทักไลน์ของผมมานะครับแล้วเดี๋ยวผมจะส่งต่อให้พี่เอต่อเลยนั่นเองนะครับผมโอเคไหมครับสำหรับวันนี้นะครับผมหวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมอย่างมากนั่นเองนะครับผมวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม